แก๋งบ่าฟักใส่จิ๊นไก่ กาว่าแก๋งไก่ใส่บ่าฟัก ใผมักอันไหนก็ใส่อันนั้นนักๆ นะเจ้า ส่วนผสมของพริกแก๋งก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ มะแขว่น เม็ดผักป้อม แล้วก็กะปิ สำหรับแม่ต้อม บะแขว่นนี่ขาดบ่ได้ แต่ถ้าใผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ตำละเอียดบ่ฮ้ายบ่ดี บ่ต้องละเอียดล้ำเหลือ ใผบ่ตำก็ปั่นเอาก็ได้เจ้า เตรียมครัวครบแล้วนะเจ้า บ่าฟักเนี่ยแม่ต้อมซื้อลูกกาดนัดมา 20 บาท เปิ้นปอกหื้อแล้วก็ซอยหื้อเรียบร้อยแล้ว จิ๊นไก่วันนี้บ่ใจ้ไก่เมืองนะเจ้า เป๋นไก่ตี้ซื้อลูกห้างมา พริกแก๋งก็ตำแล้ว ส่วนผักตี้ใส่ก็จะมีผักป้อมใบหอม แล้วก็ใบมะขูดฉีกเจ้า ยกหม้อขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึ่ง เฮาจะคั่วพริกแก๋งหื้อหอมก่อนเจ้า คั่วพริกแก๋งจ๋นหอมดีแล้ว ก็เอาจิ๊นไก่ลงไปคั่ว คั่วไก่จ๋นเกือบจะสุกแล้วก็ใส่น้ำล้างครก แล้วก็น้ำเปล่าลงไปเลยเจ้า ปิดฝาละไว้ก่อน รอหื้อน้ำเดือด แล้วก็รอหื้อจิ๊นไก่มันเกือบจะสุกนะเจ้า พอไก่เกือบจะสุกแล้วเนี่ย ก็เอาบ่าฟักใส่ลงไปเลยเจ้า ปรุงรสง่ายๆ ใส่ซุปก้อนลงไปก้อนนึ่งก็ลำแล้วนะเจ้า ใผบ่ใส่ซุปก้อน จะใส่น้ำป๋า เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ปรุงได้ต๋ามชอบเลยเจ้า กนไปกนมาสักบึดสักเมื่อ บ่าฟักก็สุกดีแล้วนะเจ้า บ่ต้องรอหื้อมันสุกเกินไป ถ้ามันสุกเกินไปเนี่ย มันจะเละกิ๋นบ่ลำเจ้า พอบ่าฟักสุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ผักป้อมใบหอมซอย เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แก๋งบ่าฟักใส่จิ๊นไก่ บ่าฟักอันนี้บ้านแม่ต้อมฮ้องว่าฟักหม่น ตี้อื่นเปิ้นฮ้องว่าฟักอะหยัง ลองคอมเมนต์มาได้นะเจ้า สูตรนี้ใส่บ่าแขว่น เวลากิ๋นก็จะหอมบ่าแขว่นขนาดเลย สูตรพริกแก๋งสูตรนี้สามารถเปลี่ยนจากบ่าฟักเป๋นอย่างอื่นได้ ตี้สำคัญเวลาต๋ำพริกแก๋ง ถ้าอยากจะหื้อแก๋งลำๆ นะเจ้า จะต้องบ่จิ๊เครื่อง พริก หอม ข่า จะไคร้อย่างเงี้ย ใส่นักๆ ถ้าเฮาจิ๊เครื่อง น้ำแก๋งจะบ่หนัว แล้วมันจะบ่ลำเลยเจ้า แก๋งเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน จะกิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ กิ๋นกับข้าวหุงฮ้อนๆ ก็ได้เหมือนกั๋น แต่สำหรับแม่ต้อมของกิ๋นเมืองต้องข้าวนึ่งเต้าอั้น ใผยังบ่เกยกิ๋นเมนูนี้ต้องลองเลยนะเจ้า ก็เป๋นแหมนึ่งเมนูอาหารเหนือของกิ๋นเมืองบ้านเฮาตี้แม่ต้อมชอบ แล้วก็เจื้อว่าหลายๆ คนก็ชอบกิ๋นเหมือนกั๋น อยากจะหื้อแม่ต้อมทำคลิปเมนูอะหยังก็คอมเมนต์มาได้ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า